โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตรับบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตณโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยนายธีระเจียสกุลและนายประสิทธิ์สิ้นสวภาคสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมกับทีมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมประชาชนชาวภูเก็ตร่วมบริจาคโลหิตด้านหน้าชั้นจีโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตซึ่งทางภาคบริการโลหิตแห่งชาติสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตได้จัดหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่สำหรับผู้ที่สนใจจะบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้านนายธีระเจียสกุลและนายประสิทธิ์สิ้นสวภาคสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการรวมบริจาคโลหิตนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากปัจจุบันจะเห็นว่ามีข่าวการขอรับบริจาคเลือดเนื่องจากสภาขาดเลือดในการรักษาช่วยชีวิตคนป่วยค่อนข้างบ่อยดังนั้นสภากาชาดจึงจำเป็นต้องออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเพื่อนำเลือดไปสำรองไว้ใช้ในการรักษาและช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมการบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์